เขาเอาไปกินกันไหมเหรอ
อืม
อีสานนะ
คันปะ
กินได้ด้วยเหรอ
ได้เห็นอีสานเขาไปกินกัน
ไม่ กินได้
เออเห็นทางอีสานเขาไปทำ
ไม่ทันวิธีไหน
มันคันหรือมันกัดไหม
ไม่แสบนะครับ
แต่คัน
ไม่ทันมั้ง
อ๋อไม่คันด้วย
เห็นเขากินกันนี่
โอเคค่ะ
เราเดินช้าเรานำ เห็นเขาทางอีสานมันข่าวเลย
เอาไปทำอะไร
เขากินกันได้มา
เอาไปทำอะไร
ยำกินกันนะ
ยำเหรอ
น่าไม่ผมก็ไม่เคยกิน
เห็นทางอีสานเขากินกัน
เห็นลงข่าวว่าผม
กินได้เหรอ
กิน
เพิ่งรู้เนี่ย
ไม่รู้
มันดูรายการอะไรไม่รู้อะ